การสู้ศึกนอกการกำราบศึกในศึกนอกของเราคือใครประเทศไทยมีปัญหาอะไรกับศึกภายนอกนะครับศึกนอกในที่นี้หมายถึงศึกนอกประเทศ เรากำลังจะสู้กับใครสู้กับอย่างไร ส่วนศึกภายใน พี่น้องคิดว่าจริงไหมในสายตาของผมผมคิดว่าศึกภายนอกที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นตระกูลใหญ่ตระกูลชินตระกูลจึง ซึ่งก็จะนำมาซึ่งพรรคส้ม พรรคก้าวไกลในการเป็นศัตรูภายในของประเทศเราต่อนะ ขออนุญาตนะครับไม่ได้กล่าวหาใครพี่น้องก็ลองใช้ใจเป็นธรรมดูนะครับผมอาจจะมโนไปเองก็ได้นะครับเขาเขาก็ไม่ใช่ศัตรูอะไรก็เป็นไปได้นะครับแต่พี่น้องก็ฟังไว้แล้วก็ใช้หัวใจที่ของที่เป็นธรรมของพี่น้องลองพิจารณาดู และอันสุดท้ายในองค์ที่สามที่ผมจะสรุปเนื้อหาในการมาอภิปรายให้พี่น้องพิจารณาวันนี้นะผมคิดว่านี่คือโอกาสของประเทศไทย ครั้งยิ่งใหญ่ที่เราจะได้กอบกู้ประเทศไทยในรอบร้อยปี ก่อนหน้านี้เราเคยเสียดินแดนไปตั้งมากตั้งหมายพี่น้องครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าแผนที่ของประเทศไทยที่เราอยู่อาศัยทุกวันนี้ จริงๆแล้วมันเป็นขนาดแค่หนึ่งในสามของแผนที่จริงของประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะพี่น้อง ประเทศเรานะมันหดหายไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ที่เราเสียหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมีโอกาสของประเทศไทยในการกอบกู้ ดินแดนพื้นที่และที่สำคัญคือเกียรติภูมิของเราคืนมา โอกาสแบบนี้หายากมากในรอบร้อยปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าท่านถูกพวกฝรั่งมังค่ามันเอาเรือไฟมาปล้นเอาน่ะ นะเราไม่มีโอกาสไหนที่จะได้กอบกู้ประเทศไทยเท่านี้แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อไป ผมอยากให้พี่น้องลองพิจารณาดูครับ ประเด็นแรกก็คือการสู้ศึกนอกครับ การสู้ศึกนอกหน้าที่นี้ขอพูดสองที่แต่จะตัดไปนะครับ จริงๆแล้วศึกนอกเรามีอยู่สองที่ก็คือที่ตะวันออกกับที่ภาคเหนือ ที่ตะวันออกคือศึกกับกัมพูชาที่ภาคเหนือก็คือสู้กับว้านะแต่ว้านี่ละไปก่อน นะเดี๋ยวมีเวลาค่อยหาทางมาคุยกันใหม่ยังไงก็ไม่พ้นหรอกครับยังไงก็ต้องคุยกัน ที่สำคัญวันนี้เราต้องมาพูดกันเรื่องศึกของกัมพูชา นี่คือปัญหาใหญ่ เป็นศึกที่มาคุกคามเรามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยของประเทศไทย อย่างที่พี่น้องได้ทราบกันครับทางกัมพูชาก็มาตอแยกับเรามายาวนานเหลือเกินนะครับตั้งแต่วันวันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่มีการปะทะทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนายพี่น้องคงจำได้เนาะมันเพิ่งไม่นานมานี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศไทยกับกัมพูชาก็ระหองระแหงกัน กัมพูชาก็มาหาเรื่องมาตอแยมายียวนต่างๆนานานะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งจะมีปัญหากันวันนั้น เห็นได้ชัดว่าเขาเข้ามาขุดคูเล็ตนะครับขุดสนามเพาะหลุมเพาะบุคคลของทหารเนี่ยยาวกันหลายร้อยเมตรพี่น้องครับนะการขุดแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้พลั่วสนามนะใช้จอบใช้มือขุดนะมันเอารถเข้าไปขุดขุดให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาขุดกันนานแล้ว นะครับหลายอาทิตย์นะครับกว่าจะขุดได้แบบนั้นเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นนี่แสดงว่าเขามีการเตรียมการมาอย่างดีเพื่อปะทะกับเราในครั้งนี้ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปดจ้าเอ๋แจ็คพอตก็ยิงกันซะเป็นไงล่ะ หลังจากนั้นพวกนี้ก็ กดดันกันต่างๆนานาก็เที่ยวเอาคนเข้ามาซ้ำร้ายกัมพูชาก็ลอบเข้ามาวางกับระเบิด พี่น้องครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องเลวร้ายเพราะว่ามันไม่มีใครใช้แล้วพี่น้องครับมันมีสนธิสัญญาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดหรือหนึ่งเก้าเก้าเก้านี่แหละนะเขาเรียกว่าสนธิสัญญาออตตาวา เป็นเมืองที่แคนาดาตกลงกันว่าต่อไปนี้เนี่ยในการทำสงครามเนี่ยห้ามใช้ระเบิดกับดักระเบิดบุคคลแบบนี้นะครับ มันป่าเถื่อนมันโหดร้ายไปวางดักไว้คนเดินไปที่ไหนก็ตายนะครับเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันเป็นอันตรายแล้วก็ที่สำคัญคือหลังสงครามไปเนี่ยมันก็ค้างอยู่ตรงนั้น นะครับ ทั้งคนทั้งชาวบ้านทั้งสัตว์เลี้ยงต่างๆนานาที่เข้าไปหาในพื้นที่แถวนั้นก็พากันเหยียบกับระเบิดเยอะแยะนะครับพี่น้องก็คงเคยเห็นครับ คนขอทานจากฝั่งกัมพูชาที่เข้ามาขอทานในประเทศเราที่แขนขาดขาขาดไป ส่วนใหญ่ก็เพราะไปเหยียบกับระเบิดนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการผลักดันเป็นสนธิสัญญาระดับโลกซึ่งประเทศไทยเราก็เข้ากัมพูชาก็เข้า นะครับต่อไปนี้โลกเราจะไม่ใช้ กับระเบิดอีกแล้วนะครับมันทารุณโหดร้ายแล้วมันเป็นอันตรายระยะยาวมันเก็บกู้คืนไม่ได้นะครับมันอันตรายมันยากนะครับมันเสี่ยงภัยว่างั้นเถอะเก็บคืนได้ไม่ใช่ว่าเก็บไม่ได้เก็บได้แต่มันเสี่ยงอันตรายแล้วก็พื้นที่มันกว้างใหญ่นะนะที่สปป.ลาวบ้านพี่เมืองน้องของเราเนี่ยมันมีระเบิดมีอะไรต่างๆนาตกค้างอยู่นั่นจนเดี๋ยวนี้นะนะครับเป็นหลายสิบปีแล้วยังเก็บไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นนี่เขาก็เลยว่าไม่ให้ใช้แต่ปรากฏว่าไม่รู้กัมพูชาคิดอะไรครับดันใช้กับระเบิดใหม่ผลสุดท้ายทหารไทยก็ได้เหยียบไปสองนายนะครับเป็นทหารพรานทหารชุดดำเขาก็ไปลาดตระเวนของเขาตามหน้าที่ซึ่งทหารพวกนี้เนี่ยต้องบอกนะว่าเขาก็ไปตามรอยเก่าเขานั่นแหละ นะเขาเดินลาดตระเวนตรงนั้นมาเป็นสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะกลายเป็นเหยียบระเบิดเก่าครับนั่นคือระเบิดใหม่ กัมพูชาก็แก้ตัวพลิ้วไปยังไงก็ไม่รู้ล่ะแต่พวกเราก็เข้าไปเก็บหลักฐานต่างๆนานานะทางกองทัพไทยก็ ใช้หลักมาตรฐานสากลสิ่งที่กองทัพไทยทำไปเนี่ยนะครับต้องถือว่าสง่าผ่าเผยสง่างามนะครับในสายตาประชาคมโลกเลย นะ ทางกองทัพไทยเราก็ให้ทหารเข้าไปเก็บหลักฐานเก็บกู้เป็น เป็นพยานหลักฐานต่างๆนานาปรากฏว่ากัมพูชาก็ฝังไว้เป็นร้อยน่ะนะเห็นไหมล่ะ ซึ่งปรากฏว่าเพราะทหารไทยเนี่ยมัวแต่ไปเก็บกับระเบิดนี่แหละมัวแต่เก็บหลักฐาน มันก็เกิดความสุ่มเสี่ยงก่อนหน้านี้เนี่ยพี่น้องคนไทยทั้งประเทศก็พากันเชียร์ทหาร นะจากที่เคยถูกพรรคเพื่อไทยก้าวไกลล้างสมองมาหลายปีเนี่ยมีแต่คนเกลียดทหาร ถึงขั้นบางพื้นที่เนี่ยถึงขั้นบอกว่าที่ไหนมีค่ายทหารเอามันไปทำถังขยะเอาไปทำบ่อขยะให้หมดนะเพราะว่าไอ้เพื่อไทยก้าวไกลแดงส้มมันก็ล้างสมองคนไทยให้เกลียดกองทัพนะนะถึงขั้นไอ้พิธามันก็มาถามนี่แหละว่าทหารมีไว้ทำไมเห็นไหมพวกเด็กรุ่นใหม่ไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์แม่งก็เกลียดด้วยเลย <laughs> นะ ซึ่งปรากฏว่า รัฐบาลทหารของกองทัพไทยเนี่ยนะครับถูกประชาชนคนไทยไม่รู้สึกเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่มีความผูกพันเชื่อมโยงอะไรกับกองทัพไทยเนี่ยมาหลายปีแล้วล่ะนะ ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับพอมีเรื่องปะทะกัมพูชารู้สึกว่าคนไทยหันมาเปิดใจให้กองทัพเริ่มเห็นแง่ดีของทหารเริ่มเห็นคุณงามความดีจนถึงขั้นที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองนี่กลายเป็นฮีโร่เลยนะ นะครับ ก็ทั้งประเทศไทยก็พากันเทใจชื่นชมท่านนะครับไปที่ไหนก็โอ้ยมีแต่คนแห่ไปต้อนรับ นะครับพวกเราได้เห็นภาพก็ดีใจ ดีใจว่ากองทัพไทยเนี่ยกลับมาเป็นเนื้อเดียวกับประชาชนคนไทยได้แล้วนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะพี่น้องถ้าเพราะว่ากองทัพนะมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วครับด้วยตัวมันเองนะมันเป็นหน่วยใช้กำลังครับปัญหาของกองทัพคือมันไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้มันใช้กำลังเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญของกองทัพก็คือ มันจะต้อง มันจะต้อง อ่า มันจะต้องมี ภาคประชาชนให้การสนับสนุนครับ นะฮะ มันจะต้องมีภาคประชาชนให้การสนับสนุนมันถึงจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ที่ผ่านมานี่เสี่ยงอันตรายกับกองทัพนะถ้าประชาชนไม่เอาด้วยนี่กองทัพเก่งขนาดไหนก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์กัมพูชา ประชาชนหันมาสนับสนุนกองทัพไทยพวกเราก็ดีใจ แต่ปรากฏดีใจได้ไม่นานครับท่านแม่ทัพก็ไม่ยอมทำอะไรเขาจนทหารเราขาขาดไปสองข้างนะปรากฏว่าคนไทยหลายคนนะนะก็ใจร้อน นะหลายคนก็ออกมาทำคลิปด่าอย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับก็มาด่าต่างๆนานาผมก็พยายามจะไลฟ์บอกว่าใจเย็นใจเย็นนะครับเท่าที่ไปเช็คข้อมูลมาน่ะคิดว่ายังไงทหารไทยเขาก็ต้องเอาคืนอยู่แล้ว นะฮะ มันมันยอมให้ลูกน้องตัวเองเจ็บฟรีไม่ได้หรอกครับใครเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องทำคืนนะเหตุผลยังไงก็หาทางว่ากันไปแต่ยังไงก็ต้องทำคืน จะเบาไปหาหนักยังไงก็ว่ากันไปครับ พวกเราก็แอบลุ้นแต่ว่าพี่น้องคนไทย หลายคนก็เริ่มไม่พอใจก็ทำคลิปด่าแม่ทัพภาคที่สองต่างๆนานาก็ถือว่าด่าแรงเหมือนกันแหละนะครับก็ถึงขั้นกล่าวหาว่าท่านก็ รอเกษียณ นะทำงานฆ่าเวลารอเกษียณ นะก็ปรากฏว่า โชคดีนะครับเพราะว่ากองทัพไทยเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันเพราะเขาถูกพวกเพื่อไทยก้าวไกลมันด่ามานานนะนะเขาก็เลยชิน การถูกด่าการถูกว่าการถูกตำหนิโจมตีใส่ร้ายป้ายสีต่างๆเนี่ยเขาทนได้เขาไม่เป็นไร เขาก็ทำหน้าที่ของเขามาจนกระทั่ง ล่าสุดก็มาถึงเมื่อวานเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันแหละนะครับผมก็ไปหาข้อมูลมาอันนี้ก็ต้องเรียนพี่น้องทางกัมพูชาด้วยนะนะคิดว่าหลายท่านก็มาฟังกันเนาะพี่น้องครับก็ต้องเรียนเลยว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ ลบหลู่ดูแคลนหรือทำร้ายจิตใจอะไรพี่น้องประชาชนคนกัมพูชานะ จริงๆแล้วนี่มันไม่ใช่ปัญหาระหว่างพวกเราประชาชนนะมันเป็นหามันเป็นปัญหาของพวกนักการเมือง นะปัญหาของสองตระกูลตระกูลฮุนกับตระกูลชินเขามีปัญหากันพี่น้องชาวกัมพูชาทุกท่านครับท่านไหนได้เข้ามาฟังท่านไหนฟังภาษาไทยได้นะขอขออนุญาตเรียนจากใจครับพวกเราคนไทยเนี่ยให้ความรักให้ความเคารพพี่น้องคนกัมพูชาเหมือนเดิมเราไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรกัน เพราะฉะนั้นนี่ต้องขออธิบายให้ทุกท่านเข้าใจตามความเป็นจริงนะ ว่ากองทัพไทยเนี่ย เราก็ต้องใช้มาตรการสากล มันไม่ใช่ว่าทหารกัมพูชามากวนตีนเอาคนกัมพูชาขึ้นมาตามเงินทมกระทบกันไปกระทบกันมาแล้วจะมาใช้กำลังยิงกันมันไม่ใช่ครับทหารมันเป็นมันเป็นทหารอาชีพมันไม่ใช่นักเลงที่ถือปืนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีขั้นตอนของมันเขาก็เก็บหลักฐานต่างๆนานาปรากฏว่า ในที่สุดก็ เทวดาก็ดลใจโอกาสก็เข้าข้างประเทศไทย นะครับพี่น้องทราบไหมครับว่า พวกระดับผู้บังคับบัญชาทหารทั้งหลายเนี่ยทุกคนลุ้นกันสุดโก่งครับนะครับกัมพูชานี่เขาก็เจตนาจะมายั่วเนี่ย เพราะว่าเป้าหมายของเขาคือเขาต้องการให้ทหารไทยยิงใส่ก่อน นะครับถ้าทหารไทยเป็นฝ่ายยิงก่อนเมื่อไหร่เนี่ยเราเสียหายร้ายแรงจริงๆ พี่น้องครับเราจะพบกับความเสียหายร้ายแรงในทางการทูตเลยล่ะ เพราะว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาไปล็อบบี้ไว้หมดแล้ว นะกัมพูชาเนี่ยคุยกับจีนไว้ตั้งนานกัมพูชาเนี่ยไปหาฝรั่งเศสกัมพูชาเนี่ยไปหา ยู เอ็น เอส ซี United Nations อ่า Security Committee คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมหาอำนาจทุกประเทศเห็นไหมล่ะ ถ้าเรายิงกัมพูชาก่อนขึ้นมาเมื่อไหร่นะภาพจะออกมาว่ากลายเป็นว่าเราคือประเทศไทยที่ไปรังแกประเทศเล็ก ผิดทันทีมันจะมีคนที่รอจังหวะอยู่แล้วมหาอำนาจก็ไม่ใช่คนดีหรอกนะพี่น้องเขารอจังหวะที่จะมาแทรกแซง อเมริกาก็ต้องการเข้ามาแทรกแซง ในกัมพูชาจีนก็ต้องการเข้าไปสร้างฐานปฏิบัติการในกัมพูชาฝรั่งเศสก็รู้สึกว่าจะลงทุนบ่อน้ำมันเอาไว้ฝรั่งเศสก็ต้องการเข้าไป เพราะฉะนั้นนี่ถ้าไทยคุกคามกัมพูชานี่นะ มันจะเกิดปัญหาทันทีครับมันจะมีมหาอำนาจต่างๆยื่นมือเข้ามาพร้อมที่จะเข้ามาแทรกแซง นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ลุ้นกันว่าโอ้ชิบหายแม่งถ้าถูกยั่วต่อไปเนี่ยกลัวที่สุดคือกลัวทหารไทยหลุด นะทหารไทยเนี่ยก็มันเป็นคนธรรมดาเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับไม่ใช่พระอิฐพระปูนมาจากไหนขืนมาลูบคมเยี่ยมยามยามศักดิ์ศรีเขามากเกินไปเดี๋ยวก็จะมีคนทนไม่ได้ ถ้ามีคนหลุดยิงอะไรไปเมื่อไหร่กลายเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับแต่ละวันแต่ละเดย์ก็ลุ้นกันไปว่าโอ้โหทุกคนก็ ห้ามทหารไทยประกบไว้พวกกัมพูชาก็มายั่วเหลือเกินอย่างที่เห็นแหละครับเอาทหารมายั่วกันไม่ได้ก็เอาคนทั่วไปเอาผู้หญิงมายืนชี้หน้าด่าเอาต่างๆนานามาหยามศักดิ์ศรี นะครับผมละผมนี่นึกถึงสามก๊กนะครับ ตอนอ่าลกซุนปราบเล่าปี่พี่น้องครับลกซุนปราบเล่าปี่ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับลกซุนนี่เขาเตรียมกำลังยังไม่พร้อมเขาไม่สู้ครับ เล่าปี่ก็ส่งลูกน้องมาด่าทุกวัน <laughs> นะครับทำแบบนี้แหละครับออกมาท้ารบโอ้โห ด่าสารพัดเท่าที่หาวิธีทำได้นะครับสมัยขงเบ้งสู้กับซูมาอี้ตอนซูมาอี้ไม่พร้อมขงเบ้งก็แบบนี้แหละครับถึงขั้นส่งชุดผู้หญิงมาให้นะครับบอกว่าให้ใส่ซะไอ้ตุ๊ดนะไอ้กระเทยมึงมันไม่ลูกผู้ชายทำไมไม่ออกมาสู้นะเล่าปี่ก็เหมือนกันด่าลกซุนต่างๆนานาปรากฏว่าทั้งซูมาอี้ทั้งลกซุนเนี่ยเขารู้เลยครับว่าถ้า ตกเป็นเหยื่อความโกรธเมื่อไหร่แพ้ทันที เรื่องนี้ต้องยอมรับน้ำใจทหารไทยจริงๆครับ อดจริงๆครับถูกยั่วสารพัดนะครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นมีทหารของเราไปเหยียบกับระเบิดอีกสองนาย เห็นไหม พวกเราคนไทยอยู่ข้างนอกอย่างนี้เราก็ยังแค้นพี่น้องครับพวกเราคนทั่วไปเนี่ยก็ยังแค้นยังทนไม่ไหว แล้วพวกทหารไทยอยู่นั่นมันกินข้าวอยู่ด้วยกันมันนอนอยู่ด้วยกันมันอยู่ค่ายทหารมันเพื่อนกันทุกคนน่ะ เพื่อนตายสหายศึกน่ะเพื่อนเขาขาขาดไปต่อหน้าเนี่ยพี่น้องคิดว่ามันจะเจ็บขนาดไหน มันจะแค้นแค่ไหนมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน ในหัวใจของเขา อ้าว <laughs> ยังไม่จบครับพี่น้องครับมา อ่าพรรคส้มก็มา report ผมปิดไปอีกหนึ่งช่องแล้วนะครับ TikTok นะครับพี่น้องครับอ่ะ โอ้โหเชื่อเลยอ่ะมาปิดไปหนึ่งช่องครับพี่น้องครับอ้าว TikTok โดนปิดไปพี่น้องครับพี่น้องท่านไหนที่ดู TikTok ของดรพราม วี หก แล้วถูกปิดไปต่อหน้าเมื่อกี้นี่ก็โปรดทราบว่านี่แหละครับมาถล่มอีกแล้วไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับจากฝั่งไทยหรือฝั่งนอกประเทศก็ไม่รู้ <laughs> พี่น้องก็ย้ายไปดูใน YouTube ใน Facebook ได้นะครับนะครับพี่น้องครับไปดู Facebook ช่องนี้ได้ครับนี่ครับดรพรามอิสราไลฟ์ครับนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับนี่คือสงครามครับ นะครับทหารเขาก็หลบลูกปืนส่วนเราก็หลบวิถีโซเชียลแบบนี้แหละครับนี่คือโจมตีกันจะๆ นะไม่เป็นไรนะครับทหารไทยเขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกว่านี้เขายังสู้ได้พวกเราคนไทยก็ต้องสู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมึงอย่าคิดว่ากูจะเลิกนะไอ้แดงไอ้ส้มมึงมาถล่มกูเถอะกูไม่เลิกหรอกนะพี่ๆกูทีมงานเขาบริจาคช่องให้กูอีกเพียบเดี๋ยวปิดได้กูก็เปิดใหม่ <laughs> นะครับพี่น้องครับอ่ะต่อครับพี่น้องครับเห็นไหมครับทหารไทยก็ใช้ความอดทนถึงที่สุดแล้วล่ะนะ ทุกคนก็ลุ้นว่าโอ้ยแม่งอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะเห็นไหมล่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่า สิ่งที่ทหารทำไปเนี่ยนะครับทหารไทยทำไปนะต้องบอกว่า มันเป็นการปฏิบัติการที่เกินมาตรฐานทางวิชาชีพจริงๆพี่น้องครับผมนะรู้สึกมั่นใจว่ายังไงก็เกิดเรื่องใหญ่แน่นอนนะตอนที่มาทราบข่าวว่า ทหารเชิญท่านผู้ช่วยทูตมาประชุม พี่น้องจำได้ไหมครับ มันเป็นสัญญาณเลยครับภาษาแบบทหารคือถ้าเชิญท่านทูตมาประชุมเมื่อไหร่นะแปลว่าเขาตัดสินใจรบแล้ว นะครับเรื่องนี้เหมือนไม่เป็นข่าวใหญ่ครับกองทัพไทยกองบัญชาการกองทัพไทยเขาก็เชิญผู้ช่วยทูตทหารของประเทศต่างๆมาสี่สิบเจ็ดท่านเหมือนเดิมครับครั้งที่แล้วก่อนที่เขาจะปิดด่านเขาก็เชิญผู้ช่วยทูตทหารมาเหมือนกันครับ พอได้อธิบายให้ท่านทูตฟังเรียบร้อยเขาก็ปิดด่าน หลังจากนั้นมันก็ไม่มีประเทศไหนเขามาว่าอะไรประเทศไทยน่ะนะ กัมพูชาอยากจะใส่ร้ายอยากจะด่าอะไรยังไงมันก็ไม่มีใครสนใจหรอกครับนะครับ รอบนี้ก็เหมือนกันพอเห็นท่านทูตมาประชุมสี่สิบเจ็ดท่านนะ ในใจผมนะผมคิดว่าเอาแน่นอน นะ เอาแน่นอนเพียงแต่ว่าเราเป็นพลเรือนเนาะเราก็ไม่รู้วิธีคิดแบบพวกทหารชั้นผู้ใหญ่เขาคิดยังไงความเข้าใจของผมนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการจัดชุดเล็ก ผมก็คิดว่าถ้าขาเราขาดสองข้างเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีระดับ จ่ากับระดับพลทหารของกัมพูชาสัก ห้าคนหกคนนะครับไม่เกินสิบคนน่าจะโดนเก็บนะ ผมคิดว่าเพราะว่าปกติในกัมพูชาเนี่ยจัดหมู่ทหารเป็นหมู่ละห้าคนครับนะครับไม่เหมือนของเราของเราเนี่ยจัดหมู่ละสิบสองครับพี่น้องครับ ส่วนกัมพูชาเนี่ยเขาจัดหมู่ละห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เข้าใจว่าพวกเราก็น่าจะเอาคืนเอาสักสองหมู่ก็สักสิบศพ เอา อะไรกันเนี่ยปิด TikTok ผมสองช่อง <laughs> โอ้โห อือหือ อะไรกันเนี่ยโอ้อะไรกันเนี่ยเอ้า อือหือพี่น้องครับโหดจริงๆครับสงครามครับนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องฟังไว้นะพี่น้องคนกัมพูชาผมผมผมถึงเรียนแล้วไงครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาลบหลู่อะไรนะครับผมเข้าอ่ะต่อเลยครับนะครับไม่หวั่นไหวหรอกครับนะครับก็ต้องเรียนต่อไปพี่น้องที่ดูในดูใน TikTok ตอนนี้นะมีหมื่นกว่าท่านเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิโอ้มีสามร้อยกว่าท่าน พูดผิดครับพี่น้องครับถ้าดูไม่ได้ไปที่ Facebook ช่องนี้นะครับหรือไม่ก็ YouTube ครับ Facebook เก่าของผมมันก็โดนเขาถล่มไปแล้วเหมือนกันอันนี้ Facebook ใหม่นะครับอ่าพี่พิมพ์มอบให้ครับพี่ผันสวัสดีครับพี่พี่ผันคนหล่อสวัสดีครับพี่สวัสดีนะครับคุณติ๊กด้วยครับสวัสดีนะครับต้องขออนุญาตครับทักทายไปก่อนครับก่อนที่จะถูกปิด <laughs> โอ้ยโหดอีหลี <laughs> นะครับทีนี้นะกองทัพไทยนะผมดูผมก็รู้เลยว่าเขาตัดสินใจแน่แต่เราเข้าใจว่าน่าจะการแบบชุดเล็กนะขาสองข้างก็แน่จะแลกกับ อ่า สองหมู่นะครับสิบนายนะครับอาจจะโดนล้อมจู่โจมเข้าไปในพื้นที่สังหารหรือว่าอาจจะโดนพวก sniper อะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ซึ่งก็อย่างที่เรียนแล้วล่ะเราไม่เข้าใจวิธีคิดแบบพวกนายทหารชั้นผู้ใหญ่พวกนี้เขากำศึกมามากมายเขาคิดอะไรเฉียบขาดกว่าเราครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับเช้าเมื่อวานมันก็เป็นโอกาส พลิกผันของประเทศ ไม่รู้ว่าโชคดีขนาดไหนครับหลังจากประเทศไทยเราได้ประชุมกับท่านทูตแล้วนะ แล้วก่อนหน้านะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะทูตทหารของไทยนะได้เข้าไปในกัมพูชาแล้วนะ นะครับ ท่านทูตทหารก็เข้าไปเพื่อไปคุยกับแม่ทัพนายกองนะครับผู้บัญชาการของกัมพูชาหาวิธีเลี่ยงสงครามให้ได้ แต่ว่าปรากฏว่าไม่มีใครเอาด้วย ประเทศไทยมันถึงแตะขอบแล้วล่ะกัมพูชาก็คิดว่าน่าจะยั่ว นะครับเขาคิดว่าน่าจะยั่วเพื่อจะให้ไทยเปิดก่อน ถ้าเราเปิดก่อนเมื่อไหร่เราเสียหายแน่แต่ปรากฏว่าเทวดาเข้าข้างเรา ทหารกัมพูชาที่มาน่ะซัดเราก่อนเลยนะครับก็เปิดการยิงใส่เรากลายเป็น เข้าทางเลย นะครับอันนี้ต้องขอเรียนตามตรงเรื่องที่จะพูดต่อไปนี้พี่น้องกัมพูชาก็มองด้วยใจเป็นธรรมนะผมไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรแต่นี่ก็คือความจริงพี่น้องก็เห็นเนาะ พี่น้องอยู่ข้างในกัมพูชาเนี่ยพี่พี่น้องน่าจะถูกปิดข่าวต่างๆนานานะพี่น้องก็ไม่น่าจะรู้อะไรแต่ว่าอันนี้คือฟังจากฝั่งประเทศไทยที่เราได้ข่าวนะประเทศไทยไม่เหมือนกัมพูชาคือพี่น้องก็เห็นน่ะว่าพวกผมอยากด่ารัฐบาลพวกผมก็ด่าได้ เห็นไหมสมัยลุงตู่เป็นทหารเป็นนายพลนะ พวกแดงพวกส้มพวกสามนิ้วมันด่าด่าแกทุกวันเขาก็ด่ากัน ที่ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้องคนกัมพูชาครับเราไม่มีประเพณีวัฒนธรรมที่ถ้าใครด่าผู้นำด่ารัฐบาลรัฐบาลลากคอไปติดคุกนะ ผมเข้าใจว่าที่กัมพูชานี่ถ้ามีใคร ออกมาไลฟ์สดออกมาทำ TikTok ออกมาทำ YouTube Facebook อะไรด่าพ่อใหญ่ฮุนเซนนะผมคิดว่าน่าจะไม่เหลือ นะครับมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะผมเข้าใจพี่น้องท่านครับแต่ในประเทศไทยพวกเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเห็นไหมครับผมก็ด่ารัฐบาลผมด่าอุ๊งอิ๊งผมด่านักการเมืองเห็นไหมประเทศไทยมันไม่มีใครมาจับกันหรอกนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความน่าเชื่อถือมันต่างกันครับพี่น้องคนกัมพูชาครับถ้าท่านไหนมาฟังนะฟังผมไว้ไม่ได้เสียหายหรอกครับผมไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้แต่งเติมอะไรพี่น้องฟังไว้ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าข้างในกัมพูชามันไม่สามารถพูดแบบผมนี่ได้เนาะไม่สามารถพูดแบบพวกผมคนไทยได้พวกผมคนไทยน่ะอย่าว่าแต่ด่า รัฐบาลกัมพูชาครับด่ารัฐบาลตัวเองพวกคนไทยก็ด่าได้ครับเราไม่มีการปิดกั้นอะไรเพราะฉะนั้นพี่น้องฟังไว้มันไม่เสียหายหรอกครับนะครับ สถานการณ์ชายแดนกัมพูชาก็ปรากฏว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างเราหรือเปล่านี่ไม่กล้าไม่กล้าเคลมแต่ปรากฏว่าทหารกัมพูชาน่ะเขาเปิดฉากยิงเราก่อน เห็นไหมครับพอทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงมาก่อนเนี่ยสิ่งที่ทหารไทยโต้ต่อไปเนี่ย ถ้าพี่น้องไปเช็คดูดีๆตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวหลุดออกมาบ้างนะ แต่ว่า ทางกองทัพเราก็ขอร้องประชาชนคนไทยว่าถ้าเห็นรถทหารเคลื่อนไปเคลื่อนกำลังพลเคลื่อนอาวุธอะไรไปเนี่ยอย่าถ่าย อย่าเผยแพร่โซเชียลอย่าถ่ายอะไรเพราะว่ามันก็เป็นการชี้เป้านะนะ มันจะกลายเป็นการชี้เป้าให้ฝ่ายตรงข้ามเพราะเขาก็ดูโซเชียลของพวกเราเหมือนกันถ้าเราพากันถ่ายไปโอ้ยรถถังวิ่งไปทางนี้เขาก็จะรู้เขาก็จะกะเกณฑ์วางแผนรับมือเราได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ถ่ายพวกเราคนไทยก็ไม่มีใครถ่ายหรอกนะนะเขาก็ไปเงียบๆนะครับตอนนี้พวกเราจะเอาประชาชนไปหลุมหลบภัยอยู่ตรงไหนอะไรไงเนี่ยก็ทุกคนก็ไม่ถ่ายไม่อะไรทั้งนั้นก็ถือว่า ถือว่านี่คือความพลังของความสามัคคีของคนไทยจริงๆในยามศึกสงครามเนี่ยคนไทยเนี่ยพร้อมใจครับบอกอะไรก็ทำพร้อมใจกันเลยครับไม่มีใครแพมไม่มีใครหลุดไม่มีใครมั่วเลยนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่น้องคนไทยทุกฝ่ายนะครับ ถ้าในประเทศไทยเนี่ยไอคนที่ไม่ฟังใครเนี่ยก็คงจะเป็นไอ้เท้งพรรคก้าวไกลคนเดียว นะครับคนอื่นทั้งประเทศไทยทหารเขาบอกว่าอย่าพะอย่าเผยแพร่อย่าถ่ายอะไรนะเดี๋ยวกัมพูชารู้ พวกเราคนไทยก็ไม่มีใครทำครับแต่ปรากฏว่าคุณเท้งหัวหน้าพรรคก้าวไกลแม่งทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ mark จุดแผนที่ให้ว่าอ๋อนี่กองบัญชาการไทยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลตรงนี้มีทหารตรงนี้มีหลุมหลบภัยตรงไหนตรงไหนตรงไหน <laughs> นะซึ่งกัมพูชาก็เข้ามาเปิดดูเว็บไซต์ของไอ้เท้งของพรรคก้าวไกลเขาก็จะรู้เลยอ๋อทหารอยู่ตรงนี้ประชาชนอยู่ตรงนี้นี่นะโรงเรียนอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะยิงเนี่ยเขาก็ยิงใส่ไปตรงไหนนะเขาอยากทำลายคนของเราอ่ะ นะครับตรงไหนทหารไทยอยู่เขาก็บอกอย่าเข้าไปใกล้อันตรายพวกนี้มันเป็น hard target พวกนี้มันแกร่งแล้วมันมีอาวุธเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เท้งก็ได้บอกให้เขารู้หมดแล้วล่ะครับว่าคนอ่อนแออยู่ตรงไหนประชาชนคนไทยอยู่ตรงไหนเด็กอยู่ตรงไหนคนแก่อยู่ตรงไหนโรงพยาบาลอยู่ไหนกัมพูชาก็เล็งปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลเราได้เลย <laughs> นะครับมันน่าสมเพชมากเลยไอ้เถงมึงไม่เคยเรียนรอดอนี่แหละปัญหาของพวกมึงเนี่ยพวกก้าวไกลมึงเกลียดทหารทั้งหลายไม่ยอมไปเกณฑ์ทหาร ถ้าใครได้เรียนรอดอเนี่ยจะรู้ว่าการพรางที่ตั้งการไม่เปิดเผยนะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของทหารทุกคนเห็นไหมนี่มึงถึงขั้นเปิดเว็บไซต์กลัวกัมพูชาไม่รู้ว่าประชาชนเราซ่อนอยู่ไหนหรือไง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยนะเห็นไหมครับส่วนพวกเราคนไทยนะไม่ทำอะไร พอเกิดการปะทะกันขึ้นมานะพี่น้องก็จะเห็นว่า ทหารไทยเราเตรียมล่วงหน้ามาเป็นอาทิตย์แล้ว นะอันนี้ก็ต้องพูดความจริงนะพี่น้องคนกัมพูชาว่าทหารไทยนะ มันเหนือกว่าจริงๆมันไม่ควรเกิดเรื่องนี้ครับพี่น้องคนกัมพูชาครับผมเห็นว่าอินฟูกัมพูชาก็ออกมาร้องรำทำเพลงสนุกสนานสะใจเยาะเย้ยคนไทยที่ทหารของเราไปเหยียบกับระเบิดนะนะก็เห็นเป็นเรื่องสนุกสนานก็มาด่าทอต่างๆนานาก็ว่าเป็นเรื่องสนุกยังไง ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยทางฝ่ายพวกเราคนไทยนะเรารู้อยู่แก่ใจครับว่า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะขอพูดตรงๆเลยนะว่าท่านสู้เราไม่ได้หรอกจริงๆท่านสู้เราไม่ได้หรอกจริงๆมันมันต่างกันเยอะจริงๆคือประเทศไทยนะเราเข้าไปอยู่ในสงครามยุคที่ห้า ขณะที่กัมพูชาน่ะอยู่ในสงครามยุคที่สามอยู่เลย สงครามยุคที่ห้าก็คือใช้ไฮเทคเทคโนโลยีใช้เครื่องบินไอพ่นใช้ขีปนาวุธใช้โดรน ใช้อะไรต่างๆนานาขณะกัมพูชาเนี่ยยังอยู่ในสงครามยุคที่สามพยายามจะข้ามมายุคที่สี่ก็มีอาวุธมีปืนยาวปืนจู่โจมติดดาบปลายปืนก็มีปืนใหญ่มีจรวดหลายลำกล้อง ซึ่งมันไม่แม่นเลยมันไม่ต่างอะไรจากการยิงบั้งไฟ นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนจากใจครับพี่น้องคนกัมพูชาครับมันไม่ควรมาถึงนี่ พี่น้องต้องยอมรับนะว่ามันสู้ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องฉลาดเลยนะครับถ้าเราตัวเล็กๆกว่าแล้วจะไปท้าต่อยคุณโอ้ยอ่านชื่อไม่ทันขอบคุณนะที่ให้หัวใจขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่านชื่อไม่ทัน ต้องขออภัยด้วยครับนะอันนี้ต้องพูดจากใจเลยพี่น้องคนกัมพูชาครับมันไม่ควรมาถึงนี่เห็นไหมล่ะพี่น้องก็สะใจทำทหารไทยขาขาดได้แม่งหายไปคิดว่าเป็นเรื่องตลกกันใหญ่ เป็นไงครับพอเกิดการปะทะขึ้นมาทหารไทยเขาเตรียมการเอาไว้นะ เอฟ สิบหก บินไปหกลำนะ พี่น้องคนกัมพูชาในกัมพูชาเขาพยายามจะปิดบังท่านนะแต่ผมต้องเรียนตามตรงครับ เอฟ สิบหก บินไปนะแต่ละลำนะมันใส่ ระเบิดเป็นจรวดนำวิถีนำแสงด้วยเลเซอร์นะต้องบอกเลยนะครับว่ากัมพูชาก็มาบอกว่ายิงผิดเป้ายิงไม่โดนตึกผมต้องบอกเลยครับไอ้จรวดพวกนี้ที่นำด้วยเลเซอร์นะนะที่ระยะห้าสิบกิโลเมตรยิงไปเนี่ย พื้นที่ใหญ่ตีว่าประมาณสัก สักรถกระบะคันหนึ่งอะนะจากระยะห้าสิบกิโลเมตรนะ มันยิงไปใส่เข้ากลาง รถกระบะเลย นี่แหละครับคือความแม่นยำของมันนะมันใช้เลเซอร์มันใช้ดาวเทียมมันใช้โดรนล็อกเป้า วิธียิงเขาก็คือเอาดาวเทียมยิงลงมาเอาเลเซอร์จากโดรนยิงไปเอา เรดาร์เอาเลเซอร์จากตัวเครื่องบินยิงไปมันตัดกันที่ไหนนะบอกพิกัดสามจุดตัดกันที่ไหนนะ x y z นะแกน x นะเหมือนเหมือนคณิตศาสตร์เลขาคณิตเราเรียนนะพี่น้องครับ ถ้าตัดกัน x y z อยู่ตรงไหนนะมันไม่พลาด เห็นไหมครับพี่น้องคนกัมพูชาต้องเรียนตามตรงนะเพราะฉะนั้นนี่ใครจะมาปั่นอะไรท่านก็ตามครับแต่ เอฟ สิบหก ที่เรายิงไปเนี่ยขีปนาวุธแต่ละแต่ละลูกที่เขายิงไปน่ะน้ำหนักมันน่ะเก้าร้อยกิโลเกือบตันอำนาจทำลายล้างมันมหาศาล เอฟ สิบหก ลำหนึ่งน่ะบรรทุกไอ้นี่ได้ทั้งหมดสี่ลูกแล้วก็ไปหกลำซัดเข้าไปพร้อมกันแล้วเขายิงไปที่กัมพูชาน่ะเขาเขาใช้แผนก็คือวิธีกองทัพไทยคือเราไม่ได้อยากทะเลาะนะครับพี่น้องประชาชนคนกัมพูชาครับทางฝ่ายไทยเนี่ยเราไม่ได้ต้องการทะเลาะและเราก็มั่นใจว่าทหารกัมพูชาน่ะก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละพี่น้องครับก็มีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่มีทุกข์ร้อนเจ็บปวดเสียใจมีความรักความเศร้าอะไรเหมือนพวกเราคนไทยนี่แหละเย้พี่พิมพ์เห็นแล้วพี่พิมพ์